สวัสดีครับ สกูปปี้ไอคันนี้ก็มีอาการขี่วอดๆนะครับผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับ มีการบิดไม่ไปนะครับ มีการวอดๆนะครับ รถไม่ค่อยวิ่งนะครับ ผมจะทำการตรวจเช็คนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ ผมได้ทำการแกะชุดสีข้างหน้าออกแล้วนะครับ กับ ตรงข้างล่างนี้ออกนะครับ ผมก็จะไล่ดูก่อนนะครับ ว่าเกิดปัญหาจากอะไรนะครับ ง่าย หรือยากครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงนะตอนสตาร์ทรถอะ เหมือนเสียงไฟฟ้า spark ก่อนนะแป๊กๆอะ ผมก็ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าเกิดที่ ตรงไหน ขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการสะดุดมากเลยครับ ลูกค้าบอกว่า รถวูบครับขับไม่ได้ครับ ตรงไหนเปล่า อ๋อผมเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วนะ ปลั๊กหัวเทียนครับหลุดออกจากหัวเทียนครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงอยู่นะครับแป๊กๆนะครับเหมือนไฟช็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปรื้อซะตรงหน้าเลย ปลั๊กหัวเทียนหลวมหรือเปล่า ผมจะทำการ ใส่หัวเทียนกลับขึ้นไปนะครับ ปลั๊กหัวเทียนเสียด้วยนะครับรถรุ่นนี้ครับ ต้องทำการเปลี่ยนแล้วมั้งครับเนี่ยตัวเนี้ย นี่นะครับ